โอเคพวกมึงฟังกูนะคลิปนี้การตัดต่อเล็กน้อยมากอ่ะนั่นแหละทำให้พวกมึงเบื่อพวกมึงเบื่อก็เรื่องของมึงอ่ะกูไม่สนหรอก เออก็กลับสวัสดีทุกคนครับสำหรับ MarkGZ นะครับวันนี้ผมอยู่ในเกม I Am Cat นะครับ I Am Cat VR นะอ่ะเป็นเกมแนว VR นะครับตัวนี้ผมเล่นมาก่อนแล้วโทษทีผมลืมลงคลิปนะวันเนี้ย ผมอ่ะจะทำซับให้ถึง300ให้ได้เลยแล้วผมจะเปิดให้ทุกคนดูนะมั้งนะ ไม่ได้ผมอาจจะปิดให้ทุกคนก็ได้ใช่ใช่ เอาล่ะ นี่คือสภาพตัวผมนะ นี่ แผลเล็บมาได้ด้วย ผมซื้อหมวกฉลามแล้วก็แว่นดิบมั้งโอเคเข้ามาแล้วนะครับอันนี้เอ้ยนี่ไงคุณยาย นี่คุณยายนะครับทุกคน มันทำมาได้ไงวะ ดูดูสิ อันนี้ภารกิจอะไรผมทำบ้าง ส่งเสียงได้ด้วย เกมคล้ายๆเหมือนกับ Gorilla Tag เลยนะทุกคน แต่มันขึ้นโคตรยากเลยเป็นไรวะ เอาล่ะวันนี้ยายยังไม่ได้กินข้าวเช้าได้เวลาทำอาหารให้ยายกินกันดีกว่า <laughs> น้องปังอยู่ไหนโอ้โหแล้วกูก็เดินไปไกลเลยสรุปมันอยู่นี่นี่วะ นี่ไง ยาย ยายกินอะไรไหมยายอ้าวได้เลยหลานรักยายขอ น้องปังทานยายไหมหลานรักโอเคได้เลยยายเดี๋ยวผมทำให้ ยายกินซะยาย เอ้ยไม่ใช่ ตั้งเวลา ยายคุยโทรศัพท์ แล้วก็ลองรอขนมปังสุก นี่ไง ดำเมี่ยม นี่ ทำขนมปังให้ยายนะครับทุกคนนี่ เนี่ยปาไปก่อน ยาย ยายไปไหนยาย เฮ้ย ยาย กูบอกว่ายาย ยินไหมยายอาม อามเคี้ยวด้วยยายเคี้ยวด้วยอาม อามอามยามยามเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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  อันนี้ขึ้นไปตรงนั้นนะคน บ้างนะยาย นี่เลยยายไข่กูมิ่งของผม โกนทั้งหมดเลย ชน มาตัดผมกันนะครับ นี่ตัดโมฮอคนะทุกคน นี่ไงไปเอา ไป เนี่ยรับรองว่ายายอะดุมากขึ้นนะยาย โอ้ ใจเย็นยาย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  ขึ้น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  ยาย อยากโดนเปล่า
Game for me.
เอา จำไว้ อันนี้คืออะไรคอม โอ้ย โอ้ย อะไรนะ password password อะไรอะ1 2 3 4ไม่ใช่1 2 3 4 5ไม่ใช่แล้วรหัสอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ปะ ไม่ใช่ ไปเมาส์มานี่ แล้วรหัสอะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันผมเห็นอะไร เลข อะไรอ่ะโอ้ย โอ้ยมือหาย เฮ้ย แมวบือบักเอาตายแล้ว4 เอ้ย0426เหรอ0426 0426เอ้ยถูก Family นี่คือคุณปู่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มีหมา โอ้แกมีครอบครัวด้วยเหรอเนี่ย ช่างเหอะไฟต่อไฟ นี้ password เหรอ ขอเดานะ 1 2 3 4 ไม่ถูก อะไรอ่ะ ได้ไงวะ แมว ชุดบาส เข้าวะ โอ้ เกือบเข้า
Ay, madre.
อันนี้สรุป มันคืออะไรวะ เปิดไม่ได้ 4 2 1 4 3 2 1 อะไรกันแน่วะเนี่ย ช่างเหอะ เฮ้ยกระปุกออมสินยายน่าจะรวยดีนี่กูกลายเป็นมือแมวด้วนแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไร โอ้ย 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 มือแมวก็หายไปข้างนึง โอ้ย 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 ล่วงล่วง เดี๋ยว อันนี้กระปุกออมสินของยายเหรอ อุ้ย
Panacea.
อุ้ย อ๋อ จำได้แล้ว จำได้แล้ว เอา อ๋อ คาบได้ เอ้า กูลืมเลยว่าเกมนี้มัน คาบได้เบื่อ
You've got to me.
ไป ให้ลองดูดิ เฮ้ย ได้จริงด้วยว่ะ เฮ้ย ได้จริงด้วยนะทุกคน เฮ้ย แฟลชไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์ เสียบกับคอมเหรอ โอเคได้ งำ แฟลชไดรฟ์ เฮ้อ มี นี่เนี่ย เสียบ ได้ E เหรอ เฮ้ย ผมจำได้นะ เดี๋ยวลองเดาอ่ะ1 2 3 4อ๋อ1 2 3 4 5เอ๊ะ แล้วชื่ออะไรอ่ะ1 2 3 4 1 3นั่นมันคืออะไร40 8 6คืออะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย มันคืออะไรสรุป มันคืออะไรวะ อ่ะ1 2 3 4 5ถูกปะ ไม่ถูก โอ้ อะไรวะเนี่ย ได้เวลาเอาขี้ไปให้ยายกินนะครับ ยาย ลอง0%ลองเนี่ยช็อกโกแลตผมเพิ่งทำนะยาย เนี่ยช็อกโกแลตผมเพิ่งทำนะยาย ยาย ยาย อุ้มผมหน่อยยาย ผมมี ช็อกโกแลตสูตรพิเศษที่ผมผลิตขึ้นมาเองในตัว นะยาย ยายได้ไหมเนี่ย อ้าวแล้วยายไม่อุ้มอ่ะ อันนี้อ่ะเนี่ยช็อกโกแลตสูตรพิเศษนะยาย ยำ รสชาติเป็นไงยาย เป็นไงยายรสชาติเป็นไง โอ้โหขี้ยังคาปากอยู่เลยยาย ยายเอาใหม่ยายเอายายเอาใหม่เออ อ่ะ เนี่ย ทุบก่อน ไม่ต้องทุบก่อนเหรอ เอ้ยเนี่ยจริงด้วย ยายเอามายาย เสร็จนี่แหละภารกิจ อร่อยไหมยาย วาย อุ้ยอะไรเนี่ยยายอารมณ์เปลี่ยนไปจังวะ โอ้ยยาย ยายเอ้ยกูติด กูเดินไปไม่ได้กูติด อ้อ โอเคก็เป็นไงโอเคก็เป็นไงครับผมก็ คลิปเนี้ยสำหรับแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของช่องเราด้วยนะครับ อยากให้ผมต่อ I Am Cat ใหม่ถ้าทุกคนอยากให้ผมต่อ I Am Cat ใหม่ EP 2อ่ะ ทุกคนต้องกด subscribe ผม250 subscribe นะทุกคนเอาละก็กลับแล้วบ๊ายบายวู้ฮู้ ย่า